แล้วก็หลังจากพระเจ้าปรินิพพานแล้วเนี่ยสงฆ์ก็แตกแยกกัน เพราะความเชื่อต่างกัน คณะสงฆ์หนึ่งเนี่ยคิดว่าคำสอนพระเจ้านั้นเมื่อพระเจ้าล่วงลับดับขันแล้วเนี่ย คนพระที่ยังไม่บรรลุธรรม ก็ เห็นว่าเราไม่สามารถที่จะมีมรรคผลนิพพาน ในยุคพระเจ้าแล้ว เราคงจะ เป็นผู้ยังไม่มีบุญพอ เราจะสร้างบารมีไปในพระเจ้าองค์ต่อไป คิดว่าพระเจ้าล่วงลับแล้วเนี่ย คำสอนก็ พระธรรมก็ล่วงลับไปด้วยแบบนั้นก็มีคณะสงฆ์ที่ยังไม่บรรลุธรรมเนี่ยก็ปรารถนาไปที่จะไปเจอพระเจ้าองค์ต่อไป พระเหล่านี้ก็สร้างบารมีไปก่อน ก็เป็นที่มาของมหายานนั่นเอง นะมหายานก็คือการที่ ภิกษุนี้คิดว่า พระเจ้าล่วงลับแล้วเนี่ยเราก็ไม่สามารถจะบรรลุธรรม นะ เดี๋ยวเราจะสร้างบารมีพระเหล่านี้ก็เน้นสร้างบารมีไป แล้วก็นับถือพระโพธิสัตว์ พระพุทธเจ้าล่วงลับแล้วเนี่ยก็ไม่มีใครจะนับถือได้ ก็มีพระโพธิสัตว์ที่จะเป็นพระเจ้าองค์ต่อไป ก็คือ พระศรียเมตไตร นะ พระมหายาน มหายานนี่แปลว่า เราจะไปกันเยอะๆนะยานอันใหญ่นั่นเอง แล้วก็สร้างบารมีไป แล้วก็นับถือพระโพธิสัตว์ เพราะพระโพธิสัตว์เนี่ยต่อไปก็จะตรัสรู้เน้นพระโพธิสัตว์ไม่เน้นพุทธเจ้า คิดว่าพระธรรมนั้น อันตรธานไปแล้ว นะ แต่พระสงฆ์อีกคณะหนึ่งเนี่ย ถึงแม้ว่าพระพุทธเจ้าจะปรินิพพานไปแล้วก็ตาม พระองค์ก็ได้ตรัสไว้ว่า ไม่ได้แต่งตั้งคนในคนองค์ใดองค์หนึ่ง ใครคนหนึ่งที่จะเป็นองค์แทน แต่ให้พระธรรมที่คำสอนไว้นั้นเป็นศาสดาแทน นะ สงฆ์เหล่านี้เนี่ยเป็นสงฆ์ที่บรรลุธรรม กัน โดยมาก นะ แล้วก็องค์ที่ไม่บรรลุธรรมก็คิดว่าพระเจ้าล่วงลับแล้วพระธรรมนั่นแหละเป็นศาสดาแทน เราไม่มีพระเจ้าแต่เราก็มีพระธรรมกับพระสงฆ์ ก็สามารถที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานได้ พระเหล่านี้เนี่ย ก็เลยว่า นับถือพระเจ้าตลอดถึงวันนี้ นะคิดว่าพระเจ้า ไม่อยู่แล้วแต่พระธรรมท่านยังอยู่ จนกว่าอายุการสมัย 5,000 ปี อันนี้ก็จะเป็นเรื่องลักษณะว่าพระเจ้าเนี่ยไม่ได้เอานิพพานไป พระธรรมนั่นแหละ ที่ จะเป็นองค์แทนท่านนะ โอพระเหล่านี้ก็กลายเป็นหินยานหรือเถรวาทนี่เอง นะ หินยานก็คือบุคคลที่ไปคนเดียว เถรวาทก็หมายถึง โอวาทของพระเถระ ที่จดจำพระธรรมคำสอนพุทธเจ้าแล้วมาร้อยเรียงให้เป็นพระไตรปิฎกนั่นเอง นะก็พระไตรปิฎกก็เกิดการสังคายนาขึ้นมา ก็มาทางพม่าลังกาไทยนี่นะก็ได้ว่ารับอิทธิพลของศาสนา ทุกวันนี้ก็เหมือนกันว่าพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว แต่เราท่านทั้งหลายก็สามารถที่จะรู้ธรรมได้ โดยที่ว่าพระธรรมของท่านยังอยู่ นั่นเอง อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ว่าความเห็นแตกต่างกันแหละนะมันก็เลยทำให้ สงฆ์ตั้งแต่นั้นก็แยกกันเป็นนิกายออกมา นิกายมหายานนิกายหินยานก็คือเถรวาทเนี่ยอันเดียวกัน สองนิกาย นะ คิดว่านิกายเถรวาทหรือหินยานเนี่ยคิดว่าพระเจ้าล่วงลับก็จริงแต่พระเจ้าก็ไม่ได้เอาพระธรรมไป เหลือพระธรรมไว้เป็นองค์แทนของท่านพระธรรมตรัสไว้ดีแล้ว นั่นเอง เราก็เชื่อว่าพระธรรมนั้นทำให้เราปฏิบัติได้อยู่ แล้วท่านก็เน้นตรงที่ว่าตอนที่ปรินิพพานว่า ตอนนี้ไปในล่วงลับดับขันไปแล้วเนี่ยอริยมรรคมีองค์8ยังมีการรู้จักการประพฤติปฏิบัติอยู่ ยังเข้าใจในมรรคนั้นอยู่ ตราบใดยมรรคมีองค์8ยังมีคนประพฤติปฏิบัติอยู่โลกก็จะไม่ว่างต่อพระอรหันต์ แต่ถ้าอริยมรรคไม่มีล่ะ โลกก็จะว่างไปหมดเลย นะเหลือแต่คนที่ นับถือพระพุทธศาสนาเป็นเปลือกกระพี้ไปไม่ถึงแก่น นะก็ศาสนาก็ยังอยู่นะแต่ว่าแก่นไม่มีแล้วจะกลายเป็นลักษณะนั้นท่านก็ถามหมายถึงว่าแก่นแท้ก็คืออริยมรรคมีองค์8ทีนี้อริยมรรคมีองค์8เนี่ย เราก็ไม่ค่อยได้ยินกัน พูดกันเลย เราเห็นไหมว่าเริ่มจะอันตรธานแล้ว อาตมาก็เลยว่า นำเรื่องของอริยมรรคมีองค์8นั้นมากล่าวให้สาธุชนได้ทราบ เมื่อกล่าวขึ้นมาแล้วเนี่ยเราจะเห็นความแตกต่างระหว่างที่ว่าเราฝึกสมาธิกันมา กับอริยมรรคมีองค์8นั้นคนละเรื่องเลย นะก็เลยว่าทำให้มีความแตกต่างกันไม่ใช่อันเดียวกัน บางคนอาจจะนึกว่าเราปฏิบัติสมาธินั้นก็เท่ากับเราปฏิบัติมรรคแล้ว ยังไม่ใช่อย่างนั้นนะสมาธิมีข้อเดียวจะเป็นมรรคได้อย่างไร แล้วมรรคนั้นมีทั้ง8ข้อ แล้วมรรคนั้นก็มีสมาธิแต่สมาธิของมรรคนั้นเป็นสมาธิที่ไม่มีกาม นะ ท่านต้องเอากามออกก่อน ถ้าเราไปอ่านที่ข้อ8นะ เราจะเห็นว่าภิกษุสงัดจากกามสงัดจากอกุศล แล้วค่อยทำปฐมฌานทุติยฌานขึ้นมา แสดงว่าท่านให้เอากามออกก่อนแล้วค่อยไปทำถึงจะเป็นสมาธิชอบได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เอากามออกก่อน แล้วไปทำก็กลายเป็นมิจฉาสมาธิไปนั่นเอง ทีนี้เราทั้งหลายที่มาทำกันนะ เรามาเอาทำสมาธิกันนะเรายังไม่มีกามยังไม่ได้เอากามออกเลย นะกามเรายังไม่ได้เอาออกเลยแล้วก็ไปทำสมาธิ สมาธิเองก็เกิดได้ นะแต่เกิดแล้วเนี่ยท่านจัดเป็นมิจฉาสมาธิ นะ ไม่ใช่สัมมาสมาธิ ท่านก็กล่าวเรื่องอย่างนี้มานั่นก็เป็นเรื่องที่ว่า ไม่ใช่ว่าใครทำสมาธิทั้งหมดก็เป็นสัมมาหมดไม่ใช่นะ แสดงว่ามีสัมมาแล้วก็มีมิจฉาเนี่ยเยอะแยะไป ทีนี้เรามาดูที่ว่าคำสอนพุทธเจ้านั้นท่านให้อริยมรรคนั่นเองเป็น คือพระอรหันต์เนี่ยต้องกล่าวว่าพระยาเจ้าดีกว่านะต้องกล่าวด้วยว่า ไม่มีพระยาเจ้าองค์ไหนที่ไม่ผ่านมรรคและเป็นพระยาเจ้า เอาอย่างนี้ดีกว่า พระยาเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งเนี่ยที่เป็นขึ้นมาเนี่ยตั้งแต่โสดาสกิทาอนาคาเนี่ย แล้วไม่มีมรรคไม่ได้ผ่านมรรคเลย ไม่มีหรอกนะไม่มีได้เลย เอาอย่างนี้ดีกว่าว่า ไม่ใช่ว่าพระยาเจ้าเนี่ยบางประเภทเนี่ยผ่านมรรคบางประเภทไม่ต้องผ่าน ก็เป็นพระยาเจ้าได้ไม่ใช่อย่างนั้นนะไม่ใช่อย่างนั้น ก็เหมือนเราเนี่ยถ้าเราจะพูดว่าทุกคนที่เกิดมาเนี่ยถ้าไม่ผ่านแม่เนี่ย มันเกิดไม่ได้หรอก มันต้องผ่านแม่นั่นเลยนะ แม่เป็นผู้ให้กำเนิดเนี่ยแม่เป็นผู้ตั้งครรภ์ไง นะ ครรภ์เราเกิดจากครรภ์กันทั้งนั้น นะถ้าไม่เกิดจากครรภ์แล้วมันเป็นมนุษย์ไม่ได้นั่นเอง มันเป็นลักษณะนั้นผู้ให้กำเนิด นะ อริยมรรคก็เหมือนกันเป็นผู้ให้กำเนิดพระยาเจ้าเป็นทางของพระยาเจ้าไง จะไม่มีเลยว่าพระยาเจ้านั้น จะเป็นขึ้นมาได้โดยที่ไม่อาศัยมรรค นะเป็นไปไม่ได้ อันนี้เราก็จะได้เห็นได้ว่ามรรคมีอิทธิพลมาก แต่มรรค ย่อมจะเลือนลางหายไปในยุคนี้ ใครๆก็จะไม่นำมาเรื่องมรรคนี้มากล่าวกัน นะ ถึงจะมากล่าวก็เป็นกล่าวลักษณะ เผินๆนะไม่ได้เน้นหนักอะไร แล้วก็เข้าใจไม่ได้ว่ามรรคนี้ปฏิบัติอย่างไร พุทธเจ้าจัดว่ามรรคเนี่ยเป็นสังคตธรรม ท่านจะกล่าวเรื่องของว่าธรรมะเนี่ย ในบรรดาธรรมทั้งหมดเนี่ย ธรรมที่ปรุงแต่ง ที่ประเสริฐสุดเนี่ยก็คืออริยมรรคมีองค์8บรรดาเป็นสังขารธรรมทั้งหลาย นะธรรมที่เป็นปรุงแต่ง เราไม่เห็นธรรมอย่างหนึ่งที่จะประเสริฐ ยิ่งกว่าอริยมรรคมีองค์8แสดงว่ามรรคมีองค์8เนี่ยเป็นธรรมที่จะต้องคิดนะ ไม่ใช่ต้องนิ่งนะ ต้องคิด ท่านจัดเป็นสังคตธรรม เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ถกเถียงอยู่ในวงการมากมาย แล้วท่านจะกล่าวเรื่องธรรมบทอื่นๆไว้เยอะเลยว่า ในบรรดาธรรมทั้งหมดนั้น นะ ในบรรดาธรรมทั้งหมด วิราคะธรรมเป็นเลิศ ในบรรดาบททั้งหมด อริยสัจสี่เป็นเลิศ ในบรรดาทางทั้งหมดอริยมรรคมีองค์8เป็นเลิศ นะ บรรดาธรรมทั้งหมดก็คือวิราคะธรรมเป็นเลิศ นะ เราจะเห็นว่าท่านกล่าวเรื่องของความเป็นเลิศแต่ละอย่างละอย่างไว้ แล้วก็บรรดาสังคตธรรมทั้งหลาย บรรดาธรรมที่ปรุงแต่งนั่นเองเรียกว่าสังคตธรรม อริยมรรคมีองค์8เป็นเลิศ แสดงว่าอริยมรรคมีองค์8เนี่ยเป็นธรรมที่ไม่ได้ไปด้วยความสงบ ไปด้วยความปรุงแต่ง นะฮะ และคนเขาเราเนี่ยเราก็เห็นว่าเอ๊ะเราก็ปรุงแต่งอยู่แล้วนี่ ปรุงแต่งเยอะแยะจนวุ่นวายกันเนี่ยเราจะมาสอนให้เราปรุงแต่งมันจะเป็นไปได้อย่างไร นะมันเป็นอย่างนี้ จึงเข้าใจมรรคไม่ได้ จริงอยู่เราทุกคนเนี่ยมีความปรุงแต่งเป็นความวุ่นวายอยู่แล้ว แต่การปรุงแต่งของเรานั้นเราปรุงแต่งเป็นมิจฉามรรค ท่านกล่าวว่าผิดอยู่แล้ว นะ แสดงว่าความปรุงแต่งเนี่ยที่เป็นมิจฉามรรคนั้นก็คือว่า เราปรุงแต่งไปเรื่องทางผิดนะ หมายถึงว่าอะไร ปรุงแต่งไปรูปรสกลิ่นเสียงปรุงแต่งไปหาคนอื่นนั่นนะมันเป็นทางผิด ทุกวันนี้เราปรุงแต่งเรื่องคนอื่นอยู่ตลอดเวลาสิ่งที่นอกตัวอยู่ตลอดเวลาจึงเป็นทางผิดไง แต่มรรคที่ท่านบอกว่าเป็นการความปรุงเป็นธรรมที่ปรุงแต่งนั้นท่านเป็นเรื่องของสัมมามรรค แล้วปรุงแต่งถูกนั้นมันเป็นยังไงล่ะมันมีปรุงแต่งผิดปรุงแต่งถูกด้วยหรือ มี ปรุงแต่งถูกก็หมายถึงว่าเราปรุงแต่งในตัวเอง ในร่างกายนี้ว่าเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา พูดง่ายๆก็คือเอาจิตมาพิจารณาร่างกายว่าเห็นเป็นของไม่เที่ยงเป็นอสุภะ เป็นของ ไม่จีรังยั่งยืนนั่นเองปรุงแต่งในตัวเราตลอดเวลา นั่นแหละเขาเรียกว่า ธรรมนั้นเป็นสังคตธรรม แต่เป็นสัมมามรรค นะเป็นทางถูก แสดงว่าธรรมที่ปรุงแต่งเนี่ยมันปรุงแต่งเขานั่นประการหนึ่ง ปรุงแต่งเรานั่นประการหนึ่ง ปรุงแต่งเขานั้นพระเจ้า ไม่อนุญาตนะให้ละเสีย ถือว่าทางนั้นเป็นทางผิด เราไปเหมารวมว่าปรุงแต่งก็ปรุงแต่งนั่นแหละ ไม่ไปแยกว่าปรุงแต่งเราก็ปรุงแต่งเขาเนี่ยเราไม่แยกเลยมันก็กลายเป็นเหมารวมไปนั่นไม่ใช่ แสดงว่าความปรุงแต่งของจิตนั้น ถ้าเราปรุงแต่งคนอื่นถือว่าทางผิด ปรุงแต่งในตัวเองถือว่าทางถูกฉะนั้นการปรุงแต่งตัวเองนั่นแหละ เป็นมรรคที่เยี่ยมยอดนะเป็นธรรมที่เป็นสังคตธรรม นะต้องเข้าใจตรงนี้ว่ามรรคเนี่ยเขาต้องคิดนะ อันนี้คนเราไปสอนไม่ให้คิด ให้สงบอย่างเดียว มันก็เลยย้อนแย้งกัน นะ ทำไมล่ะคนทุกคนคิดว่า ก็เราคิดมากไงจะให้เราคิดได้อย่างไร เราทุกคนเนี่ยมันฟุ้งซ่านด้วยความคิด ก็ต้องหาความสงบมาทำสิ นี่คือความเห็นของเขาว่า เมื่อเราฟุ้งอยู่เราจะให้เราคิดได้อย่างไร เราก็ต้องหยุดคิดสิก็ต้องมานิ่งอยู่ นิ่งอยู่นั้นก็คือการทำสมาธิไง ดูเหมือนใช่มันก็ใช่อยู่นะแต่มันใช่อีกทางหนึ่ง นะมันไม่ใช่ทางที่จะพ้นทุกข์ จริงอยู่เราไม่สงบแต่เราก็หาความสงบเข้ามาทำแต่สงบของเรานั้นสงบเล็กน้อยเท่านั้น เราไม่ได้เอากิเลสออกเลย มันก็ได้สงบได้ประมาณนั้นแหละ ทำไมเราทำสมาธิเนี่ยเราต้องเข้าแล้วต้องออก เข้าโดยไม่ออกไม่ได้เลย เพราะอะไร เพราะเราเข้าไปแล้วมันสงบดี อยากจะอยู่นานๆแต่ทำไมเราอยู่นานไม่ได้ก็ต้องออก เพราะเรายังไม่ละกิเลสออกเรายังไม่ได้ละกิเลส เราจะสงบมากได้อย่างไร สงบได้แค่นั้นแหละ นะ ก็กลายเป็นว่าคนนี้เขาไม่ได้ละกิเลสแต่เขาจะหนีกิเลสเขาจะหลบกิเลสไปสงบอยู่ นั่นเอง นะการสงบนั้นเน่ะเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ฉะนั้นสมาธิเนี่ยเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า นั่นเอง เหมือนเราวุ่นวายเนี่ยวุ่นวายมากเครียด นั่งสมาธิให้สงบสักหน่อยนี่แหละอันนี้แหละเขาเรียกว่าการแก้ปัญหาชั่วคราว ชั่วขณะหนึ่ง แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไง แต่ก็สงบได้บ้างนิดหน่อย ออกมาแล้วก็ฟุ้งซ่านต่อ สลับกันไปสลับกันมา อันนี้ก็คือว่าเราแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแต่การแก้ปัญหาที่ยั่งยืนนั้นยังไม่ได้แก้ ถ้าเราจะแก้ปัญหาที่ยั่งยืนนั้นเราจะต้องเอากิเลสออก เพราะกิเลสนั่นเองทำให้เราวุ่นวาย แต่นี่เรายังไม่ทันเอาออกเลยเราไปสงบเสียแล้วมันก็กลายเป็นสงบได้นิดหน่อย นั่นเอง การสงบนิดหน่อย มันก็ทำให้เรานั้นสบายใจ แต่สบายใจได้นิดหน่อยมันไม่พอนะไม่อิ่มพอ เหมือนเราหิวกระหายมาแต่เราจะทานอาหารแต่เขาให้ชิมพอแล้ว เรายังไม่บริโภคเลย ได้แต่ชิมนิดหน่อยเนี่ยมันจะอิ่มท้องเลย นะมันก็ยังหิวอยู่นั่นเองนะ เมื่อเราหิวมาเนี่ยเราต้องบริโภคให้เต็มที่ แต่ให้เราบริโภคนิดหน่อยให้ชิมเท่านั้นเอง มันจะอิ่มท้องได้อย่างไร ประมาณนั้นแหละ เมื่อเราวุ่นวายมาเราจะไปให้ความสงบความสงบก็นิดหน่อยเดี๋ยวหลังจากนั้นเราก็ฟุ้งอีกแล้ว นั่นแหละคือความที่เป็นสมาธินั้นไม่สามารถจะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ยั่งยืน แต่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้บ้างเท่านั้นเองนะฉะนั้นสมาธิก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะก็ดีอยู่แต่ดีได้นิดเดียวเท่านั้นเอง ดีได้ไม่มากนัก มันก็กลายเป็นว่า สมาธินั้นแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ชั่วครั้งชั่วคราวได้ แต่จะแก้ความยั่งยืนนั้นไม่ได้ นะเพราะว่ากิเลสมันไม่ได้ละ เราต้องใจเข้าใจสมาธิแบบนั้นสิว่าสมาธิมันได้แค่นั้น ถ้าอย่างนี้แล้วเนี่ย <clears throat> สมาธินั้น เราจะเอาสมาธิไปฆ่ากิเลสได้ไหม ก็ไม่ได้อีกเพราะว่าพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าการที่จะฆ่ากิเลสนั้น สมาธิไม่ใช่อาวุธ ที่จะฆ่ากิเลสได้ นะ เราอยากจะเอาสมาธิไปฆ่าอยู่แต่มันฆ่าไม่ได้ ถ้าฆ่าได้ฤาษีก็คงฆ่าไปแล้ว ก็ไม่ต้องรอพุทธเจ้า ทีนี้ฤาษีก็ฆ่าไม่ได้เราก็ต้องรอพุทธเจ้าโน่นแหละ นะมันก็เลยว่าสมาธิฤาษีก็มากมายแล้ว แต่ก็ฆ่ากิเลสไม่ได้ฉะนั้นจึงว่าฤาษียังไม่ใช่เป็นผู้ ที่เราจะพึ่งได้สูงสุด เราจะต้องพึ่งพุทธเจ้าเลย นะ เพราะอะไรเพราะสมาธิฤาษีมีมาก แต่มากแล้วเขาก็ยังฆ่าไม่ได้ เราก็เลยว่าฤาษีก็ยังฆ่ากิเลสไม่ได้ทั้งที่มีสมาธิ แสดงว่าสมาธิไม่ใช่อาวุธจริงๆถ้าอาวุธก็คงจะฆ่าไปแล้ว หรือไม่งั้นพระเจ้าที่เรียนกับสมาธิกับฤาษีก็คงจะใช้สมาธินั้นฆ่าไปเลย ก็ไม่ต้องแสวงหาทางอื่นอีก ทีนี้ฆ่าไม่ได้เพราะว่าสมาธิไม่ใช่อาวุธ แล้วถ้าเกิดว่าสมาธิไม่ใช่อาวุธนั้น เราจะทำสมาธิไปทำไมเรา ทำแล้วก็ไม่ใช่อาวุธอยู่ดี ก็ทำเพื่อให้เราเนี่ยได้สงบได้บ้างเท่านั้นเอง นะ สงบได้บ้างเท่านั้นเองฉะนั้นเราจะหวังพึ่งสมาธิมากกว่านั้นมันไม่ได้ อันนี้ก็นักปฏิบัติก็ต้องเข้าใจไม่ใช่ว่าใครสอนสมาธิก็ทำไป แต่ตัวเองไม่มีตัวเองที่จะ วิเคราะห์พินิจพิจารณา ใครสั่งให้ทำก็ทำสั่งให้หยุดก็หยุดสั่งให้ทำอย่างนั้นก็นั้น ทำแต่ก็ทำนะแต่เราก็ต้องมีการวิจารณญาณของตัวเองบ้าง เราไม่เป็นตัวของตัวเองบ้างเนี่ยมันก็เหมือนว่าให้เขา จูงไปจูงมาแล้วก็ไม่คิดอะไรเนี่ยมันไม่ได้นะคนเรา ทำไปก็คิดไปทำไปก็ต้องวิเคราะห์ไป นะ สมัยหนึ่งนะ พระพุทธเจ้าแสดงธรรมแก่พระสารีบุตร แสดงแล้วพระเจ้าก็ถามพระสารีบุตรว่าที่แสดงมาทั้งหมดนี้ พระสารีบุตรเชื่อไหมว่า พระสารีบุตรบอกว่ายังไม่เชื่อ นะยังไม่ค่อยเชื่อตอนนี้นะ ยังไม่เชื่อพระพุทธเจ้า พระเจ้ายังบอกว่าดีแล้วคนเราอย่าเชื่ออะไรมากลองทำดูก่อน นะ เหมือนลักษณะนั้น ฉะนั้นจึงว่าการจะเชื่ออะไรใครเนี่ยเราก็ต้องลองทำดูก่อน และถ้าทำได้ก็เชื่อ ถ้าทำไม่ถูกทำไม่ได้ก็ไม่เชื่อ ก็ธรรมดานะมันก็ไม่ได้เป็นอะไร ฉะนั้นจึงว่า ทุกอย่างก็ต้องทดลอง ฉะนั้นทดลองเราทดลองทำสมาธิเนี่ย ไม่รู้นะคนอื่นเขาทำสมาธิเนี่ยเขาคิดลึกหรือเปล่า หมายถึงว่าทำแล้วเนี่ยเขาคิดลึกเหมือนเราหรือเปล่าแต่อาตมาเป็นคนคิดลึก นะ ทำก็ทำตามเขาสมาธิก็ทำมาก่อน แต่ทำแล้วเราช่างคิดนะ ทำแล้วจิตนิ่งก็จริง แต่ทำไมกิเลสเราก็ไม่เห็นมันออก ด้วยการนิ่งอันนั้น เราก็ยังสงสัยตัวเองอยู่ อย่างเงี้ย เวลาออกสมาธิมาเราก็มีทุกอย่างเลย จริงอยู่ตอนที่เรานิ่งนะดูเหมือนจะว่างไป ว่างจากกิเลสไปแต่ออกมามันก็ไม่ว่างแล้ว เราคิดอย่างเงี้ย แล้วถ้ากิเลสเนี่ยตกลงมันจะฆ่าให้ตายได้อย่างไร นะแต่คนอื่นจะคิดหรือเปล่าไม่รู้แต่อาตมาคิด ทำไปทำไปทำไปคิดว่าโอ้สมาธินี่ฆ่าไม่ได้จริงๆแล้วสมาธิเองก็กลัวกิเลสด้วยแต่กิเลสกลับไม่กลัวสมาธิ นะ เราก็เห็นว่าอ๋อเขาทำก็ทำไปแต่เราเขาไม่คิดอะไรแต่เราเป็นคนช่างคิด คิดแล้วเราเห็นว่าสมาธินั้นไม่ใช่แล้วนะได้แต่ความสงบเท่านั้นเอง นะได้สงบนั้นได้อยู่แต่จะมาละกิเลสอะไรมันไม่ได้ นะสมาธิไม่ใช่อาวุธที่จะฆ่ากิเลส มีหนำซ้ำกิเลสเขาก็ไม่กลัวเรื่องสมาธิ นะไม่กลัวเรื่องสมาธิกิเลสเขาไม่กลัวฤาษีเลยนะ ไม่กลัวฤาษีเลย ฤาษีจะมีสมาธิขนาดไหนเขาก็ไม่กลัว นะถึงจะเหาะได้ฤาษีก็หล่นได้นะเอาให้หล่นได้ เราเคยได้ยินไหมว่าฤาษีหล่นหล่นเพราะอะไร เพราะราคะ กามราคะเนี่ยทำให้หล่น เราเคยได้ยินไหมว่าฤาษีตาไฟ ตาไฟเพราะอะไร เพราะความโกรธ นะฤาษีก็ยังโกรธอยู่นะ <coughs> ฤาษีก็ยังโกรธอยู่ตาไฟ ตาไฟจนเรียกว่ามองอะไรไฟลุกเลยอะ โกรธขนาดนั้นนะ แล้วจะเอาฤาษีจะเอาอะไรมาละนะ <coughs> มันเป็นเรื่องที่ว่าเราก็น่าคิดนะว่าอ๋อที่หลอกพุทธเจ้าเพราะพระเจ้าละได้ฤาษีละไม่ได้ทั้งที่มีสมาธิ คนเรามันก็คิดเป็นนะ เมื่อคิดเป็นแล้วเนี่ยเราก็คิดว่าเราจะไปอยู่แค่สมาธิมันไม่ได้เสียแล้ว แล้วพระพุทธเจ้าก็แสดงธรรมไว้ว่า กิเลสต่างๆนั้นเราจะฆ่าได้เนี่ยมันมีอาวุธอยู่ อาวุธที่จะฆ่ากิเลสได้นั้นท่านก็กล่าวไว้ว่า เราจะฆ่ากามราคะเนี่ยด้วยอสุภะ อสุภะนี่เองจะฆ่าได้ เราจะฆ่าโทสะด้วยเมตตา เราจะฆ่าโมหะด้วยวิชา นะ ถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยเราเจริญอสุภะกันเลยดีไหม นะมันก็เลยว่า ได้ ถ้าเราเจริญอสุภะกันเนี่ยเราก็ฆ่าราคะได้แน่นอน ตัวอื่นๆเนี่ยยังนึกว่าฆ่าไม่ได้ยังไงยังนึกไม่ออกก็ช่างเถอะแต่ฆ่าราคะก่อน เราขอฆ่าตัวราคะก่อน ก็คือการเจริญอสุภะ นะตัวอื่นๆเนี่ยเรารู้ว่า โทสะฆ่าด้วยเมตตา โมหะฆ่าด้วยวิชาก็จริงแต่เรายังไม่รู้ว่าเจริญเมตตายังไง เจริญอวิชชายังไงก็ไม่รู้ก็ไม่เป็นไร แต่เรารู้ว่าเจริญอสุภะเนี่ยฆ่ากิราคะได้ เอา อสุภะไว้ก่อน นะอันนี้ก็สำหรับคนที่ไม่รู้จริงๆก็เอาอย่างนั้นไปก่อน ตัวไหนรู้ได้ก็เอาตัวนั้นตัวนั้นรู้ไม่ได้ก็เอาไว้ก่อน นะก็ต้องเป็นอย่างนั้น ก็เป็นที่มาว่าอาตมาสอนให้ทุกคนเจริญอสุภะไง